สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Praeploy แจวสีทอง รหัสนักศึกษา บี หกห้าศูนย์สี่แปดหกหนึ่ง วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการอบรมพนักงานเพื่อสร้างความตระหนักและจิตสำนึกในเรื่องสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเรื่องพลังงานในโรงงานค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมใช้พลังงานในปริมาณสูง ส่งผลทั้งต่อต้นทุนและสิ่งแวดล้อม การอบรมพนักงานจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ทุกคนมีความรู้ความตระหนักและจิตสำนึกในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ให้ตรงกับมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง ค่ะ ต่อมานะคะ วัตถุประสงค์ค่ะ หนึ่ง เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงานอย่างเป็นระบบ สอง เสริมสร้างแนวคิดการป้องกันและวิเคราะห์แก้ไขปัญหาด้านพลังงานอย่างเป็นรูปแบบ และ สาม สร้างแรงจูงใจในการอนุรักษ์พลังงานให้กับผู้เข้ารับการอบรมค่ะ ต่อมานะคะ หลักการและเหตุผล การสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์พลังงานในองค์กรนั้นมีประโยชน์อย่างมากค่ะ ดังนั้นการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม จึงเป็นการฝึกอบรมที่ให้พนักงานเกิดความตระหนักถึงคุณค่าพลังงานและผลกระทบจากการใช้พลังงานที่ผิดจากวิธีที่ถูกต้องค่ะ ประโยชน์ของการอบรมนะคะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง ลดต้นทุนการผลิต พนักงานเข้าใจการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ข้อที่สองนะคะ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกฝุ่นควันและมลพิษจากกระบวนการผลิตค่ะ และประโยชน์ข้อที่สามนะคะ พัฒนาจิตสำนึกของพนักงาน ส่งเสริมพฤติกรรมการทำงานที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมและรู้จักการประหยัดพลังงานค่ะ ต่อมานะคะ คุณสมบัติของผู้เข้าอบรม หนึ่ง หัวหน้างานหรือวิศวกรโรงงาน เป็นผู้วางแผนควบคุมและตรวจสอบการใช้พลังงานในกระบวนการผลิตค่ะ สอง เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมนะคะ บทบาทหลักในการติดตาม ประเมินผลและรายงานการใช้พลังงานตามข้อกำหนดค่ะ สาม พนักงานระดับปฏิบัติงาน เป็นผู้ใช้พลังงานโดยตรงในสายการผลิตค่ะ มีจิตสำนึกในการใช้พลังงานอย่างประหยัดและปลอดภัย และ สี่ เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงนะคะ ช่วยตรวจสอบและดูแลเครื่องจักรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ เนื้อหาการอบรมนะคะ เนื้อหาข้อที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับพลังงาน หนึ่ง ประเภทของพลังงาน เช่น หมุนเวียนและไม่หมุนเวียน สอง แหล่งพลังงานที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ เนื้อหาข้อที่สองนะคะ ผลกระทบจากการใช้พลังงาน หนึ่ง ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ภาวะโลกร้อนทางน้ำและอากาศค่ะ สอง ผลกระทบต่อสังคม เช่น การขาดแคลนพลังงาน และการแย่งชิงทรัพยากร และ สาม ผลกระทบต่อเศรษฐกิจค่ะ ต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นค่ะ เนื้อหาข้อที่สามนะคะ แนวทางการอนุรักษ์พลังงานในโรงงานค่ะ หนึ่ง การปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องจักรและอุปกรณ์ สอง การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ สาม การจัดการพลังงานอย่างเป็นระบบ และ สี่ ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนค่ะ ตัวอย่างการอบรมนะคะ หนึ่ง การอบรมด้านการจัดการทรัพยากร ผู้รับผิดชอบด้านพลังงานจะต้องเข้าใจกฎหมาย วางแผนติดตามและรายงานผลในโรงงานควบคุมค่ะ สอง เทคโนโลยีพลังงาน เช่น เครื่องอัดอากาศนะคะ เพื่อลดพลังงานสูญเปล่าค่ะ และ สาม ระบบการใช้พลังงานในอุตสาหกรรมนะคะ เช่น อุตสาหกรรมอาหารค่ะ เพื่อลดการใช้น้ำของเสียและพลังงานอย่างคุ้มค่าค่ะ บทสรุป หนึ่ง การอบรมนี้ช่วยให้พนักงานเข้าใจการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สอง พนักงานมีความรู้และจิตสำนึกของเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อม และ สาม นะคะ การอนุรักษ์พลังงานควรเริ่มจากความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของทุกคนในองค์กร จึงเป็นก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ